ลงคลิปยังไงให้ได้เงินสองต่อ คลิปนี้ขออนุญาตอธิบายแบบละเอียดนิดนึงนะคะ แนะนำให้ดูคลิปนี้จนจบ เพราะจะมีวิธีแก้ปัญหาหากเพจของเพื่อนๆไม่มี pop-up เด้งขึ้นมาตามที่แนะนำ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยดีกว่าค่ะ เอ๊ะแต่ต้องบอกก่อนว่า การลงคลิปที่จะทำให้เพื่อนๆได้รายได้สองต่อนั้น เพื่อนๆต้องผ่านเงื่อนไขการสร้างรายได้คลิปยาวและคลิปสั้นก่อนนะคะ หากเพื่อนๆยังไม่ผ่าน ก็ทำตามวิธีนี้ได้ค่ะ แค่เพื่อนๆก็ยังไม่ได้เงินเท่านั้นเอง เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยดีกว่าจ้า
เข้ามาที่ Facebook ส่วนตัวเลยค่ะ จากนั้นกดในช่องคุณกำลังคิดอะไรอยู่ค่ะ แล้วเลือกคลิปที่เราเตรียมไว้ขึ้นมาเลยค่ะ ต้องบอกก่อนนะคะว่า คลิปไม่ถึงหนึ่งนาทีครึ่งก็สามารถโพสต์ในช่องคลิปยาวได้ค่ะ เลือกคลิปได้แล้วใส่ชื่อคลิปตามปกติเลยค่ะ เสร็จแล้วกดถัดไป เสน่ห์ของคลิปยาวก็คือ เราสามารถเปิดการมองเห็นได้โดยการโพสต์คลิปซ้ำลงไปในกลุ่มได้ค่ะ ระบบจะมีให้เราเลือกอัตโนมัติ สาม กลุ่มค่ะ เลือกเสร็จแล้วกดโพสต์เลยค่ะ จะมี pop-up เด้งขึ้นมาอัตโนมัติให้เราสร้างคลิปปลิวจากคลิปเมื่อกี้ที่เราโพสต์ค่ะ ถ้าใครไม่มีไม่ต้องตกใจนะคะ ลงคลิปยาวไปตามปกติก่อนได้เลยค่ะ เดี๋ยวท้ายคลิปสร้างเงินในอากาศมีวิธีการสร้างคลิปปลิวจากคลิปยาวบอกค่ะ วิธีนี้เพื่อนๆจะไม่ติดต้นฉบับน้อยนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้อัปโหลดคลิปซ้ำค่ะ แต่เราตัดคลิปจากคลิปเดิมที่ระบบให้ทำได้ค่ะ ใครมาถึงขั้นตอนนี้แล้วกดลองเลยค่ะ ระบบจะสร้างคลิปรีวให้เราอัตโนมัติค่ะ เสร็จแล้วกดถัดไปค่ะ กรอกข้อมูลตามปกติเลยค่ะ แต่สิ่งสำคัญที่เราไม่ควรพลาดเลยก็คือ แล้วก็กดแชร์ ตอนนี้เราจะได้ทั้งคลิปยาวและคลิปสั้น โดยที่คลิปของเราก็ไม่ผิดกฎชุมชนด้วย รอรับเงินสองต่อไปเลยค่ะ หากเพจของเพื่อนๆไม่มี pop-up แบบที่สร้างเงินในอากาศแจ้งไว้ด้านต้น เพื่อนๆทำแบบนี้นะคะ กดที่ดูแดชบอร์ดค่ะ เลือกที่การสร้าง เลื่อนลงมานิดนึงจะเจอกับคำว่า สร้างสรรค์จากโพสต์ยอดนิยมของคุณ กดที่เลือกดูวิดีโอ คลิปยาวที่เราสร้างไว้ล่าสุดจะอยู่ด้านบนค่ะ กดที่คลิปเลยค่ะ ระบบจะสร้างคลิปรีวให้เราอัตโนมัติเลยค่ะ กดถัดไป กรอกรายละเอียดตามปกติแล้วกดแชร์เลยค่ะ เพียงเท่านี้เราก็สร้างคลิปสั้นจากคลิปยาวต้นฉบับของเราได้แล้วค่ะ หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ